ส่วนถัดไปจะไปใช้ PowerPoint นะครับ หน้าจอ PowerPoint ขึ้นฝั่งคุณไหมครับ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นครับอาจารย์
อย่างเงี้ยขึ้นอย่างเต็มจอนี้ขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับอาจารย์
โอเค อ่ะ ต่อนะครับ คือ เรื่องถัดไปที่มันค่อนข้างสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบส่งจ่ายไฟฟ้านะ ก็คือเรื่องของ เนี่ยสามเหลี่ยมกำลังแล้วก็เรื่องของตัวประกอบกำลังไฟฟ้าหรือว่า power factor นะครับ มันมีรายละเอียดรอบๆตัวมันอยู่พอสมควรนะครับ คนที่ทำงานพลังงานก็จะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราว่าไปเรื่อยๆนะ เบสิกแรกที่เราต้องรู้ก็คือสิ่งนี้นะครับ ตัวสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้านะครับ อ่ะอันนี้เราเรียนไฟฟ้ามาแล้วใช่ไหมครับ ทั้งตอนมัธยมแล้วก็คิดว่าตอนปีหนึ่งปีสองอะไรนี้น่าจะเรียนไฟฟ้าอยู่นะครับ รูปนี้นะครับ ส่วนประกอบสำคัญก็มี3ส่วนนะครับ อันแรกก็คือกำลังไฟฟ้าปรากฏนะครับ อันนี้ภาษาฝรั่งเรียก apparent power ใช่ไหมครับ apparent ก็คำเดียวกับคำว่า appear ที่แปลว่าปรากฏนั่นแหละนะครับ apparent power ก็คือกำลังไฟฟ้าปรากฏนะ อันนี้หน่วยเป็น kVA นะครับ มันคือเอาโวลต์คูณกับแอมป์เลยนะครับ ก็คือเอาแรงดันกับกระแสคูณกันตรงๆเลยนะครับ ถามว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับ สิ่งนี้มันคือ สิ่งที่วิ่งเข้ามิเตอร์ไฟฟ้าเรา นะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ เราจ่ายตังค์ โอเคไหมครับไอ้มิเตอร์หน้าบ้านเราที่มันหมุนๆน่ะคือตัวนี้นะครับ คือเส้นนี้เส้นยาวๆนี้นะครับ โอเคไหม แล้วถอยกลับไปที่ฝั่งโรงไฟฟ้านะครับ ก็คือสิ่งนี้คือสิ่งที่การไฟฟ้าต้องผลิตขึ้นมาเพื่อ ลูกค้าของเขาก็คือเรานี่แหละที่เป็นอาคารโรงงานนี่แหละนะครับ คือเส้นสมมุติถ้าเราถือว่าแรงดันไฟฟ้าคงที่นะ สมมุติเราถือว่าแรงดันไฟฟ้าคงที่นะครับ แปลว่าสิ่งที่แปลจริงๆก็คือกระแสถูกไหมถูกไหมครับ ตัวกระแสนี่แหละเป็นตัวสำคัญ เส้นนี้ยาวใช่ไหมก็แปลว่ากระแสมันก็สูงใช่ไหมถูกไหมครับ ไอ้เส้นนี้สั้นก็แปลว่ากระแสมันน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่ทีละอย่าง อันแรกกำลังไฟฟ้าปรากฏนะครับ คือเอาโวลต์กับแอมป์คูณกันดื้อๆเลยนะครับ อันนี้คือไฟฟ้าที่เรา ซื้อเข้าบ้านเราเนี่ยไอ้ตัวมิเตอร์หมุนๆนะคือเส้นนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวกับไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าจะต้องส่งมาให้เรานะครับ ตัวถัดไปคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือกำลังไฟฟ้าจริงนะครับ อันนี้มีชื่อเรียกหลายชื่อ จะเรียกว่าเป็น real power ก็ได้นะครับ จะเรียกว่าเป็น active power ก็ได้นะครับ ตัวนี้คือกำลังไฟฟ้าที่เราใช้ประโยชน์จริงๆที่เครื่องจักรนะครับ นึกออกไหมสมมุติเป็นปั๊มน้ำตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้คือกำลังที่คุณใช้ในการ สูบน้ำจริงๆอ่ะก็คือตรงเนี้ยนะครับ โอเคไหม แล้วส่วนต่างตรงนี้หายไปไหนนะครับคือตรงนี้คือไฟฟ้าที่กินหน้าอาคารหรือว่าหน้าบ้านเราใช่ไหมตรงมิเตอร์แต่ว่ากำลังที่เราใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยคือเส้นนี้ นะครับแปลว่ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้นใช่ไหมถามว่าไอ้ความสูญเสียอันนั้นน่ะมันคืออันไหนมันคือตรงนี้นะครับ เราเรียกมันว่ากำลังไฟฟ้า reactive นะครับ บางทีเขาก็เรียกว่า กำลังไฟฟ้าจินตภาพ เนาะภาษาฝรั่งเรียกอะไรไม่รู้อะ imaginary power หรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้เขาใช้คำไหนนะครับแต่ว่า มันมีสองชื่อเหมือนกันคือจะเรียกว่าเป็น reactive power ก็ได้หรือว่า กำลังไฟฟ้าจินตภาพก็ได้นะครับ เราเรียกมันว่ากำลังไฟฟ้าแต่จริงๆเราใช้งานมันไม่ได้นะแต่ว่ามันน่ะมีผลต่อเรานะครับ ตัวนี้เกิดขึ้น เนื่องจาก สนามแม่เหล็ก ในอุปกรณ์ไฟฟ้าเราก็คือตัวมอเตอร์นะครับคือเราพูดมอเตอร์เป็นหลักเพราะว่ามอเตอร์มันคืออุปกรณ์ไฟฟ้าต้นกำลังที่สำคัญที่สุดใช่ไหมล่ะคือเราเอาไฟฟ้ามาเนี่ยเราเอาไฟฟ้าไปใช้งานในการสร้าง แรงเชิงกลนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไฟฟ้าให้เป็นแรงเชิงกลที่ง่ายที่สุดก็คือมอเตอร์นะครับแต่ว่าโดยหลักการของมอเตอร์เนี่ย ไส้ในของมันอ่ะคือการเอา ไฟฟ้าใช่ไหมเอากระแสไฟฟ้า มันก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องขดลวดไฟฟ้าแกนเหล็กอะไรแบบนั้นอีกนะครับก็คือ เขาเอาขดลวดเอากระแสไฟฟ้าเนี่ยมาสร้างเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ใช้สนามแม่เหล็กอันนั้นน่ะ ผลักให้เพลาของมอเตอร์มันหมุนนะครับ ซึ่งพอหมุนแล้วเนี่ยเราจะเอาไปต่อจากกับเครื่องจักรอะไรก็ได้นะครับเราก็ได้กำลังเชิงกลมาแล้วแต่เป็นกำลังจากการหมุนนะครับ ก็เอาไปใช้ขับเครื่องจักรได้นะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นใน ระหว่างการทำงานของมอเตอร์เนี่ยเราอะเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับตัวนั้นอะมันคือสิ่งนี้นะครับ โอเคไหม เอาใหม่นะไล่ความคิดใหม่นะสมมุติเรายึดมอเตอร์เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างในการศึกษานะ เรากินไฟเข้ามานะครับที่มิเตอร์เรานะเท่านี้ kVA นะครับ เราส่งสิ่งนี้ไปที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็หมุนใช่ไหมเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้เป็นสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กเปลี่ยนไปเป็นแรงหมุนเชิงกลของเพลาใช่ไหมครับ เราก็จะได้กำลังนี้ไปใช้งานจริงๆนะครับ จริงๆมันมีเรื่องของประสิทธิภาพมอเตอร์อะไรอีกนะผมข้ามเรื่องนั้นไปก่อนนะ ก็คือให้มองว่าพอเอาไฟฟ้าไปเปลี่ยนให้เป็นกำลังเชิงกลเนี่ยมันใช้งานจริงๆได้แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเสียไปในรูปของสนามแม่เหล็กก็คือตัวนี้ นะครับ โอเคไหม แปลว่าอะไรแปลว่า สิ่งที่เราจ่ายเงินเพื่อซื้อไฟเข้าบ้าน หรือว่าสิ่งที่โรงไฟฟ้าต้องผลิตเพื่อส่งมายังบ้านเราเนี่ยคือตัวนี้ นะครับ แต่ที่เราใช้ประโยชน์จริงๆคือตัวนี้ โอเคไหมครับเราก็เห็นความต่างมันอยู่ใช่ไหม ถามว่ามันต่างกันยังไงก็คือต่างกันตรงนี้นะครับ ต่างกันตรงมุมตรงนี้นะครับยิ่งมุมตรงนี้ มันกว้างก็แปลว่าเรามีการสูญเสีย ไปเป็นกำลังไฟฟ้า reactive ที่เราใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้ในการขับเครื่องจักรไม่ได้เนี่ยเยอะนะครับ นะไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเป็นพีทาโกรัสธรรมดานะครับก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากธรรมดาเนาะ ผมพาไปดูอีกรูปนึงดีกว่านะผมให้สไลด์คุณไปอีกอันหนึ่งใช่ไหม ที่เป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกสไลด์หนึ่งแล้วนะครับเป็น power factor อีกสไลด์หนึ่งแล้ว นะครับ อ่ะไอตัวมุมที่เราเห็นเมื่อกี้อ่ะมันเป็นมุมเหลื่อมของ เฟสของกระแสกับแรงดันนะครับ คือตัวเรามันเป็นกระแสไฟฟ้าสลับใช่ไหมมันก็จะมีเนี่ยไอแรงดันไฟฟ้าก็กลับไปกลับมาแบบนี้นะครับกระแสก็วิ่งกลับไปกลับมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้า สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับก็คือ เฟสของ กระแสมันจะต้องซ้อนกับเฟสของแรงดันนะครับคือเส้นดำของกระแสเนี่ย ควรจะซ้อนทับเส้นแดงพอดีอันนี้คือ perfect นะครับ แต่ถ้ามันไปเจอโหลดประเภทมอเตอร์ซึ่งข้างในมันเป็นขดลวดเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กเนี่ย มันก็จะเกิดการ lag ขึ้น เนาะคำว่า lag นี่หมายถึงการหน่วงเฟสให้มันช้าลงนะครับคือไอ้กรณีที่เกิดขึ้นอันนี้มันกลายเป็นว่าถ้าเข้าโหลดแบบมอเตอร์นะมอเตอร์คือโหลดแบบนี้นะครับเป็น inductive induct หรือ induce นี่คือการเหนี่ยวนำนะครับ ก็ถ้าเข้ามอเตอร์เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นคือตัวแรงดันน่ะเฟสของแรงดันน่ะมันจะวิ่งตามหลัง กระแสอยู่นิดหนึ่งนะครับ ไอตัวที่มันวิ่งตามหลังอยู่เนี่ย มันห่างกันด้วยมุมนี้นะครับ ด้วยมุม เทต้าอันหนึ่งนะครับ นี่มองออกไหมเนี่ยมองออกไหมคือเข้าใจมันไหมเนี่ย เวลากระแสผมพูดย้อนไปเบสิกนิดนึงนะ อย่างกระแสกับแรงดันเนี่ยเวลามันวิ่งเป็นกระแสสลับใช่ไหมมันก็ มันตั้งต้นสมมติมันตั้งต้นที่จุดนี้นะ มันก็จะแกว่งขึ้นแกว่งลงแล้วก็มาจบที่ตำแหน่งเดิมใช่ไหมอันนี้คือครบหนึ่งคาบใช่ไหมครับ ไอการที่ครบหนึ่งคาบเนี่ยมันก็คือ เมื่อคิดเป็นมุมเนี่ยก็เหมือนกับว่ามัน หมุนรอบวงกลมครบหนึ่งรอบอะนะครับ พอหมุนรอบวงกลมครบหนึ่งรอบเนี่ยมัน ก็เท่ากับว่ามันกวาดเป็นมุมเท่าไหร่2พายใช่ไหมหรือว่า360องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลามันแกว่งขึ้นครึ่งคาบสมมุติมันแกว่งขึ้นแล้วลงมาจบตรงนี้มันคือครึ่งคาบใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะเป็นพายหรือว่า180องศาใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันแกว่งไปอีก ครึ่งหนึ่งมันก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นอันครบรอบ360องศาหรือว่า2พายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอธิบายคุณรู้เรื่องเปล่าวะแต่ว่า ไอ้สิ่งเนี้ยไอ้กราฟเนี้ยจริงๆมันเกิดจากวงกลมนะคือเหมือนกับว่า มันเป็นวงกลมที่มัน ที่คุณคลี่ออกมานะ คือถ้าคุณวนกลับวนไอ้ปลายนี้กลับมาต่อตรงนี้มันจะกลายเป็นวงกลมอะนะครับ แต่ว่าอ่ะโอเคก็คือเราก็เลยมองการเหลื่อมของมันเนี่ยเป็นมุมนะครับ ว่ามันเหลื่อมเท่าไหร่นะเพราะว่าครึ่งคาบก็เป็นพายใช่ไหมเต็มคาบก็เป็น2พายใช่ไหมคือ180 360ตรงนี้เหลื่อมอยู่เท่าไหร่ก็คือเป็นค่าของมุมอันนั้นนะครับ ทีนี้เวลาเราเอามาวาดรูปเนี่ยเขาพบว่าเวลาเรามาวาดรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็ เอามุมที่เหลื่อมเฟสกันตรงนี้มุมที่มันแหลกกันอยู่ตรงนี้แหลกแปลว่าตามหลังนะครับ แหลกแปลว่าหน่วงแปลว่าทำให้ตามหลังนะครับ ก็เอามุมตรงนี้มาเขียนน่ะก็ปรากฏว่ามันก็เป็นภาพที่อธิบายสอดคล้องกันได้เหมาะเจาะพอดีนะครับเขาก็เลย อธิบายการเคลื่อนที่ในรูปคลื่นหรือวงกลมแบบนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเขาเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ แล้วมุมเฟสที่มันเหลื่อมกันเนี่ย มันก็จะเป็นมุมที่ เชื่อมกันระหว่างตัว กำลังปรากฏกับกำลังจริงนะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะถ้าเฟสของ I กับ V มันซ้อนกันพอดีเนี่ย คือมุมเทต้าตัวนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมอันนั้นมันคือ perfect ใช่ไหม เวลาเรามาดูตรง สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยถ้ามุมนี้เป็นศูนย์แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากำลังปรากฏกับกำลังจริงมันเท่ากันเลยนึกออกไหมครับ พอมันเท่ากันเลยนี่มันแปลว่าอะไรแปลว่า ไฟที่เราซื้อที่ หน้าบ้านเราตรงมิเตอร์นะครับกับไฟที่เราใช้ประโยชน์จริงที่เครื่องจักรเราอ่ะมันคือตัวเดียวกัน อย่างเงี้ยคือการใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพนึกออกไหมครับ ถ้าเราไปลงไฟฟ้าเราจ่ายไฟมาเท่านี้นะครับ เนาะแล้วถ้าเฟสมันซ้อนกันพอดีนะคือถ้ามุมเทต้าเป็นศูนย์นะเราจ่ายไฟมาเท่ากับ KVA แล้วผู้ใช้ไฟฟ้าคือลูกค้าคือเราเนี่ยก็ใช้ไฟเต็มหมดพอดีเหมือนกันคือส่งมาเท่าไหร่คุณใช้หมด เกลี้ยงพอดีเหมือนกันเนี่ยก็แปลว่าในมุมของโรงไฟฟ้า ไอ้อะไรนะ ผู้ใช้ไฟฟ้าเราก็ ใช้ไฟฟ้าได้เยี่ยมอ่ะนะก็คือเราก็ผลิตเราก็ตั้งโรงไฟฟ้าแค่ ให้มันพอดีพอดีกับการใช้งานจริงตรงนี้นะครับ แต่ว่าในโลกของความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ไงคือโดยธรรมชาติของมอเตอร์ยังไงสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเสียเงินเปล่าๆอยู่จำนวนหนึ่งแน่ๆนะครับก็คือก้อนนี้นะครับ ส่วนโรงไฟฟ้าแทนที่เขาจะตั้งโรงไฟฟ้าเพื่อผลิตกำลังไฟฟ้าขนาดเท่านี้กลายเป็นว่าเขาต้องผลิต เขาตั้งโรงไฟฟ้าต้องผลิตไฟฟ้าขนาดเท่านี้แทนนะครับก็แปลว่าในมุมของโรงไฟฟ้าเนี่ย มันก็มีการสูญเปล่าเกิดขึ้นเหมือนกันนี้นึกออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องต่อไปอีกว่าโรงไฟฟ้าก็เลยต้องมีค่าปรับว่าถ้าเกิดไอ้มุมนี้ มันมากเกินไปอ่ะโรงไฟฟ้าจะคิดค่าปรับกับเรานะครับในแง่ของเราเองที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้า เราก็อยากจะใช้ไฟฟ้า ได้เท่ากับที่เราจ่ายนึกออกไหมจริงๆเราก็อยากได้เส้นยาวตรงนี้เส้นตรงข้ามมุมฉากเนี่ย มันเตี้ยลงมาทับซ้อนกับกิโลวัตต์พอดีอ่ะเหมือนกันเนาะในมุมของเราเราก็จ่ายเงินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมใช้งานได้ ใช้อะไรนะใช้กำลังไฟฟ้าจากเงินที่เราจ่ายอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราก็อยากให้มุมนี้น้อยๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะทำไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ ทีนี้ ตัว เขาก็เลยคิดตัวหนึ่งนะ เรียกว่าเป็นตัวที่จะบอกประมาณว่าเป็นตัวบอกคุณภาพของการ ใช้ไฟฟ้าของเราอะนะครับเขาเรียกตัวนี้ว่า power factor นะครับหรือว่า ตัวประกอบกำลังไฟฟ้านะครับ มันคืออะไรมันก็คือเนี่ยแหละครับคือกำลังไฟฟ้าที่เราใช้จริงนะครับหารด้วยกำลังไฟฟ้าปรากฏนะครับก็คือใช้งานจริงเทียบกับที่เราต้องซื้อเข้ามานะครับโอเคไหมซึ่ง มันคือถ้าในเชิงตรีโกณมิติมันคือค่า cos ใช่ไหมของตัวเทต้าพอดีเหมือนกันนะครับ โอเคไหม ตัวนี้เกิดจากอะไรนะตัวนี้เกิดจากเอาโวลต์คูณแอมป์ใช่ไหมครับ ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราจะคิดว่ามันเป็นกำลังจริงเท่าไหร่เราจะต้องทำไงครับเราต้องเอาโวลต์คูณแอมป์ใช่ไหม แล้วก็มาคูณตัวนี้อีก cos theta หรือว่าเอามาคูณกับ power factor นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นสูตร กำลังไฟฟ้าที่เราท่องๆกันมาคือ อะไรนะ P เท่ากับ VI cos theta นะครับ มันคือสิ่งนี้นะ มันก็เป็นที่มาของสิ่งนี้ ทีนี้ถ้าเป็นอันนั้นคือไฟเฟสเดียวใช่ไหมมีสายไฟเข้ามาเส้นหนึ่งแล้วก็มี neutral กลับไปเส้นหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นไฟ3เฟสนะครับ แบบที่มันมาจ่อหน้าบ้านเราหรือว่าจ่อหน้าอาคารเรา มันก็จะเป็นไฟฟ้า มาเป็นสายไฟ3เส้นนะครับ เราเรียกว่าไฟ3เฟส ก็ มันก็จะกลายเป็นสูตร root 3คูณ V คูณ I คูณ cos theta แทนนะครับ โอเคไหม อันนี้ พอจับประเด็นได้นะ โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็เลยโน้ตไว้แบบนี้เนาะโรงไฟฟ้าต้องผลิตเท่านี้เราต้องจ่ายค่าไฟเท่านี้ แต่ว่าใช้ประโยชน์จริงๆได้เท่านี้นะครับ เนาะอันนี้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราต้องกำจัดแล้วเดี๋ยวจะมีวิธีกำจัดก็คือเนี่ยเดี๋ยวพูดล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ โหลดมอเตอร์นะครับ มันเป็นโหลด induction ใช่ไหม มันจะทำให้ตัวโวลต์น่ะ เฟสมันตามหลังกระแสนะครับ เราจะต้องแก้ด้วยอุปกรณ์ที่มันตรงข้ามกับอุปกรณ์ที่สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ เราจะแก้มันด้วยอุปกรณ์ที่เป็นตัวเก็บประจุนะครับ พอเราเอาตัวเก็บประจุมาติดกับวงจรเราเนี่ย เดี๋ยวมันคือมันเป็นตัวตรงข้ามกันนะนึกออกไหมพอเป็นตัวเก็บประจุเนี่ย ไอตัวมันจะกลายเป็นว่า I มันจะ lag V แทนนะคือมันกลายเป็นดึงให้กระแสตามหลังโวลต์แทนนะครับ เพราะมันก็กลับทางกันอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือถ้าโรงงานอาคารเรามีมอเตอร์ที่เป็นโหลดแบบ inductive เดี๋ยวเราจะต้องติดตัวเก็บประจุ หรือว่าโหลดประเภท capacitive หรือ capacitor เนี่ยเข้าไปแก้กันนะครับ โอเคไหมถ้าวาดบนนี้ ถ้าเกิดเราวาดไอตัว กำลัง reactive ของมอเตอร์ไปในทิศทางหนึ่ง เช่นในรูปนี้เราวาดขึ้นเนี่ย เวลาเราวาด อ๋อตรงนี้เขาก็เลยโทษทีลืมพูดว่าหน่วยมันทำไมต้องห้อย R ก็คือเป็น kVA เหมือนกันแต่เป็น kVA แบบ reactive นะครับ มันก็เลยมี R พ่วงท้ายนิดนึงนะครับ ถ้าเราเขียนโหลด K วาบางทีเขาเรียก KVAR นะหรือกิโลวานะครับ ถ้าเราเขียน KVAR ไปในทิศทางหนึ่งนะครับสำหรับมอเตอร์ เวลาเราเขียน KVAR ของ capacitor เนี่ยเราจะเขียนทิศทางตรงกันข้ามกัน โอเคไหมครับ นะเพื่อสื่อความหมายว่ามันแก้กันอยู่ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะปิดหัวข้อนี้ นิดนึงเนี่ยก็คือ ให้ดูรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปที่ ผมว่ามันอธิบายได้สวยงามดีนะ สมมุติเราดูแก้วเบียร์ใช่ไหมแก้วเบียร์เต็มแก้วเนี่ยเราเปรียบเสมือนมันเป็น KW เป็น kVA ใช่ไหมก็คือที่เราซื้อเข้าบ้านเรามาใช่ไหมครับ ตรงมิเตอร์ แต่ว่าที่เราใช้ได้จริงคือส่วนไหนครับ ส่วนนี้เนาะส่วนที่เป็น เนื้อเบียร์ใช่ไหมอันนี้เป็นกิโลวัตต์นะครับ ส่วนที่เป็นฟองเบียร์นี่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อันนี้เราก็ถือว่าเป็น KVAR นะครับ โอเคไหมอันนี้ก็เป็นรู้จักคำว่า analogy เปล่าไม่รู้นะ อันนี้เป็น analogy ที่ผมว่ามันเฮ้ยแม่งดูดีว่ะ Analogy อีกอันหนึ่งคือซองมันฝรั่งครับ ใช่ไหมซองเต็มๆนี่คือ kVA ใช่ไหม ถูกไหมครับ แต่พอเราเปิดซองมาปุ๊บโอ้โหเนื้อมันฝรั่งแม่งกองอยู่ครึ่งหนึ่งข้างล่างอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนั้นก็เปรียบเสมือนกิโลวัตต์นะครับ active power ส่วนไอ้ช่องว่างอากาศข้างบนเนี่ยที่เขาอัดไนโตรเจนเข้าไปเนี่ย ก็จะกลายเป็น KVAR คือกินไม่ได้ครับ แกะซองปุ๊บไนโตรเจนหายหมดนะครับ โอเคไหม คือไอ้ไนโตรเจนที่เขาใส่นี่รู้จุดประสงค์มันไหมเนี่ยหนึ่งคือทำให้ซองมันพองๆใช่ไหม ไอ้มันฝรั่งข้างในซองมันจะได้ไม่แตกใช่ไหม เวลาเขาขนส่งบรรจุอะไรแบบนี้เนาะแต่อีกแง่หนึ่งก็คือใส่ไนโตรเจนเข้าไปเพื่อ ไม่ให้มีออกซิเจนใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวออกซิเจนมันจะไปทำปฏิกิริยากับ ตัวมันฝรั่งกับตัว น้ำมันอะไรที่อยู่ในนั้นน่ะ แล้วมันก็จะเกิดอาการแบบเหม็นหืนแล้วก็ มันก็จะแบบ เสียคุณภาพสินค้าไปอะไรแบบนี้นะอันนี้นอกเรื่องแล้วแต่ว่าให้ดูว่า analogy ที่เขาใช้อ่ะการเปรียบเทียบที่เขาใช้กันอ่ะมันดู มันก็เข้าใจคิดดีนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัด ตรงนี้นิดนึงก่อนนะ